ขนมจีนน้ำเงี้ยวตีนไก่อร่อยมาก วันนี้พี่ก็เรียกให้มากินขนมจีน บอกว่าจะทำให้กิน พอน้องฟ้ามาถึงพี่ก็กำลังทำอยู่เลยค่ะ ไปดูวิธีการทำกัน ขั้นตอนแรกก็เอาพริกแกงน้ำเงี้ยวไปผัดให้หอมๆค่ะ จากนั้นก็ใส่หมูสับลงไปผัดด้วย ผัดทุกอย่างให้สุกแล้วก็หอม จากนั้นก็เติมน้ำลงไปได้เลย ขนมจีนน้ำเงี้ยววันนี้ก็จะใส่ตีนไก่ลงไปด้วยนะคะ ตั้งจนกว่าน้ำจะเดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ตีนไก่ของเราลงไปเลย ใส่รากผักชีแล้วก็ดอกเงี้ยวลงไปด้วยค่ะ ระหว่างรอตีนไก่เปื่อยมาเตรียมเครื่องน้ำเงี้ยวกัน วันนี้น้องฟ้าก็รับหน้าที่เป็นลูกมือพี่ ทำหน้าที่หั่นผักล้างผักค่ะ ช่วยๆกันค่ะ จะได้กินเร็วขึ้น วันนี้พี่ก็ทำแบบจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะทุกคน หม้อใหญ่มาก เครื่องที่ต้องเตรียมก็ครบเซตเลย ทำไปขายหรือเปล่าเนี่ย พี่บอกว่าทำกินเองก็ต้องเครื่องแน่นๆจุกๆแบบนี้แหละ จะได้อร่อย แบบนี้ก็ถูกใจน้องฟ้าเลยสิคะ มาดูตีนไก่ของเราดีกว่าค่ะ ว่าเปื่อยได้ที่หรือยัง เปิดมาเครื่องแน่นมากเลยค่ะ จนจะคนไม่ได้แล้ว หืม กลิ่นหอมมากเลยอะ ต่อไปก็ปรุงรสตามใจชอบได้เลยค่ะ พอตีนไก่เปื่อยได้ที่แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลย เวลาทำอาหารแล้วตั้งเตาฟืนแบบเนี้ยอร่อยขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้เราก็นัดรวมตัวกันที่บ้านน้าค่ะ พื้นที่กว้างบรรยากาศดี เวลาว่างพร้อมกันก็มักจะนัดกันมาที่นี่บ่อยๆ น้าบอกว่าเดี๋ยวจะต้มข้าวโพดให้กินด้วยนะ ระหว่างรอขนมจีน เอ็นดูสวนข้าวโพดน้อยๆของน้ามากค่ะทุกคนนับต้นได้แล้ว ที่บ้านน้าปลูกผักไว้หลายอย่างเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆ สวนข้าวโพดน้อยๆของเขาก็ได้มาเยอะอยู่นะเนี่ย พอให้ลูกให้หลานได้กิน ดูบรรยากาศสิคะทุกคน ฟ้าครึ้มๆฝนจะตกหรือเปล่านะ ตอนนี้เราก็เตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน น้องฟ้าพากคลิปไปก็หิวอีกแล้วค่ะ อยากกินอีกแล้วนะ ไปเชียงใหม่รอบหน้าเนี่ยจะมีพี่คนไหนมาทำให้กินอีกหรือเปล่า ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะที่ทำให้กิน พอทุกคนพร้อมที่จะกินขนมจีนเท่านั้นแหละค่ะ ฝนก็ตกอีกแล้ว ตอนไม่กินก็ไม่ตกนะเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ ย้ายเข้ามากินในร่มก็ได้เราเนี่ยย้ายหนีฝนกันสองรอบแล้วค่ะ ตอนแรกว่าจะกินด้านนอกบรรยากาศสวยๆ นี่คือถ้วยขนมจีนของน้องฟ้าเองค่ะ ถ้วยเล็กๆ เนื่องจากเป็นคนตัวเล็กๆค่ะ ก็เลยกินน้อยๆ ไอหยอกหยอกรวมตัวกันหนึ่งที่เนี่ยนึกว่าจัดงานเลี้ยงค่ะ ญาติเยอะก็แบบนี้แหละ มาค่ะพี่ๆทุกคนมากินขนมจีนอร่อยๆกับน้องฟ้านะ เดี๋ยวน้องฟ้าขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ